สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
อืม
เออ
มื้อนี้มื้อนี้ข้าพเจ้าจะพาไปใส่เบ็ดเอียน
มื้อนี้
อันนี้อุปกรณ์ขุดเหยื่อ เออ
พา
ไป ตัวเหยื่อเด้อ
นี่นี่นี่มีละมีละเห็นละเห็นละเห็นละ นี่นี่นี่
ไรบ่
นี่นี่นี่ นี่ อันนี้
นี่นี่
อันนี้แม่นา เหยื่อของเฮามื้อนี้นะ
เหยื่อตัวใส่เหยื่อใส่เอาเอียนอู้
ใส่เดือนใส่เดือน
อุกอุกอุกรวยประเด็นแล้ว
ใส่เดือนใส่เดือน ขุดขุดเจอกันขุด
โอ้นี่นี่ โอ้มีลายมีลายสบาย ที่กระเดือนธรรมศาสตร์
เข้มหลงเมืองเลย
เออเที่ยวห้องเมืองเลยมันนี่นะ
เอ้ยซับ
เห็นบ่เห็นบ่
เป็นโอนี่ ได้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  จักหน่อยเฮาก่อนสิมาขุดอีก เถื่อให้ไปยามเบิ่งคันมันร้อนนะเฮาจึงมาขุดอีกติมันนะ
ไป นี่ อุปกรณ์ นี่มันเบ็ด เสียบตัวเหยื่อ แล้วก็ไปใส่หูเอียนอืม
เบ็ดขี้เมียง ยังกินหมดบ่ได้ใส่ดน
อันนี้เป็นการ สอกสอกสอกหูเอียน สองเอียน ถ้าเห็นหูเอียนแล้วจึงใส่ บ่เห็นก็คือบ่ได้ใส่ นี่
ก็ว่า
แบบนี้นี่
ก็ว่าอย่าประมาทเบ็ดขี้เมียงก็ว่า
เฮ้ยอันนี้หูเอียนอยู่นี่ เอียนอยู่นี่โอ้ยใหญ่ ลองเบิ่งเด้อ อุปกรณ์ง่ายๆแล้วอาแยหูเอียนก็ เอาจากผักบงนี่แหละ แป้งแป้งเป็นงามนี่ แล้วก็เอาเข้าหน้านี่ แล้วก็แย่ลง แย่ลงหูมันนี่
เรียบร้อย
อ่า เราจะแย่ปะไว้ จักหน่อย หรือว่าสามสี่นาทีหรือว่า ถ้าได้ก็แล้วแต่ถ้าถ้า
คันมันกินน่ะมาเอา
เออถ้ามันกินเราจะมาเอา
อ่ะ จักหน่อยก็มา ค่อยๆมายามเบิ่งเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยมันหักสิ มีตัวกินคันมันกินมันหักสิเข่งตึง สื่อจัด สาย สายเบ็ดนี่มันหักสิซื่อแบบนี้ ซื่อจัง
เบิ่งแกงบัดนี้นะ นี่ หูเอียนมันจะเป็นลักษณะแบบแบบนี้ นี่นี่ อ่าหูเกียงๆแบบนี้
ฉันเหยียบซ้าย
เห็นบ่ รูนี่หูนี่ใหญ่เด้หูนี่นะ
อ่ะใส่เหยื่องัดเข้าเลย
อืม
เสียบสุดโตสุดโตเลยนะ เหยื่อบ่อึด
อืม เฮาเฮาจะเด็ดแบบนี้เนาะ อันนี้เอาทิมก็ได้ ว่าใส่มันลายแล้วมัน
กินอิ่มมันบ่กิน
ใส่มันลายมัน
แม่นบ่
ลำบาก ใส่น้อยๆแบบนี้ก็ได้
คิดว่ากินอิ่มมันบ่กินเท่าแม่นบ่
นี่ เอามาลองแย่เบิ่ง ว่านำค้ากับเข้าหน้านี่นะ แต่มันจะมีหรือบ่เอียน
เห็นบ่
หูน้อยๆนะ
มีมีอยู่ติ
มีมีอยู่มีอยู่ แต่มันเป็นหูน้อยๆ เออหูหูใหญ่
ผ่านซอนจัดการเองเลย
ถ้าเป็นเมื่อคืนนี่ หัวมันออกมาหัวเอียนออกมาแล้วเรา เอาเหยื่อนี่ย่อๆมันมันก็ออกมากินหรอก แต่ตอนนี้มันต้นสวย ก็เลยใช้เวลาหน่อยหนึ่ง แต่ว่านำนำฮะกับเข้าใหม่ๆนำหน้ามันจะมีเอียนหรือบ่มีก็ยังบ่ฮู้ซะเด้อ ใส่ได้
อ่าเดี๋ยวนี้เราก็ใส่เบ็ดประมาณ
สองสามดาว
สามด่างเนาะนะเนาะ เดี๋ยวนี้เราสิขึ้นไปใส่ทางหน้าเขามันตึมแป๊บนึง แล้วก็ ไปเบิ่งแค่นั้นเพราะว่ามันมีน้ำอยู่ตลอดปีเด้ อาจจะมี อาจจะมีหูเอียง แต่ว่าเขตหน้าเราเนี่ยเราปล่อยน้ำของเมือง ออกไปทางนั้นมันก็เลยบ่มีน้ำอยู่ในนา ก็เลย
บ่มีเอียน
บ่มีหูเอียง ไป
มา
โอ้ตอนนี้คออยากใหม่เด้อ
ข้อใหม่อะไรแห่งขัง พอหู
ใหม่แต่คอนี่
แต่หู
แต่ละคอขี้เมียงหมด
แต่หูหูนี่มันก็ใหญ่เลย นี่ ลงไปจอดกันวะ นี่ น่าจะแม่นเอียน เอียนใหญ่นะ เอาต้นบอนหรือการบอนก็ได้นะ อ่าเอาใส่ แปะข้อเบ็ดนั่นเลยก็ เอาใหญ่เขาเอียนใหญ่เขาโหลด อ่า จกสังเกตว่ามันอยู่มันอยู่ มันอยู่หอมได้อ่า แบบนี้นะ แล้วก็ห้ามเห็ดเป่าไม้ คือ คอดไปซ่องบวงอันนี้ถ้าว่ามันกินมันจะ ดึงบ่วงนี้ไป ไป
คลิปก็คือยาวขึ้นไปล่ะฉันก็ตัดไปตอนที่เรา มายามเลย เนาะ
ไปไปทานผู้ชมไปเบิ่งเบ็ดที่เราใส่ไปหันประมาณ สี่ห้า นาทีไปเบิ่งว่าที่ใดหรือบ่ไป อ่าอันนี้เป็นด่างแหลกด่างทำอิฐของเราใส่เนาะแล้วใส่ทอดเท่งพุ่นแล้วกลับคืนมาแต่จะมายามเบิ่งว่ามันสิถึกหรือบ่ถึก อืม เขาบอกกินแล้วกินแล้วเข่งแล้วดูน่าจะได้เลยอืม หุ่นโอ้หูใหญ่อีก เทื่อนน่าจะได้ตัวใหญ่เลยเอา เอา ดึงมามาแล้วดึงมามาแล้วเขาจะจะได้ขอดว่ามันนะ เอา มันจะมีแทนหรือเปล่า โอ้ย โอ้นี่นี่เย็นออกมาพี่แล้วโอ้นี่ออกมาแล้วออกมาแล้วโอ้เอ็นพี่ว้าว โอ้คัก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 นี่โอ้ย ไปใช่แล้ว นี่มันเข้าหูแล้วก็ออกมานอกนี้ นี่ ผลงานผลงานผลงานของมือนี่อาหารสวยเด้อ งานต่อไปเอาดูโอ้ล้างนี่เรียบร้อยล้างนี่นะเรียบร้อยบุ้งนี่เข่งเลยเห็นบ่หูใหญ่นี่นะเห็นบ่เข่งบ่โอ้ยความคักนี่ ลองเบิ่งลองเบิ่งมันสิได้บ่ โอ้ดึงมาด่วนๆโอ้เอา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 ดึงมือดึงมือเอาเอาเอา
เอาดึงขึ้นดึงขึ้นเอาดึงขึ้นเฮ้อเฮ้อ
ดึงขึ้นฮะ โอ้ย น่าจะหลุดนี่
วิลุนวิลุนตัวนี้
น่าจะได้หลุดได้โอ้หูหูใหญ่อีก เฮ้ย ลองเบิ่งลองเบิ่งโอ้ดึงมือดึงมือโอ้ โอ้
โอ้
น่าจะตัวใหญ่น่าจะตัวใหญ่เฮ้ย ท่านผู้ชมมันดึงมือบางแห้งโอ้ย
ดึงดีขนาดเนาะ
เออดึงดีขนาดหูหูใหญ่อีก โอ้น่าจะตัวใหญ่นะอย่ามันขาด โอ้ย ดึงมือแห้งแท้ โอ้ย
ลุนลุน
ได้ปะ
ลุน
ตกนี่ละมัน จับจับจับสายมันไว้ก่อน จกตามมัน
โอ้โอ้
ดึงมือปะ ฮะ
โอ้โอ้ดึงลงไปติ๊กติ๊ก เอาดึงลงไปมึงท้าดึงลงไป จังนั้นมันเมื่อยมันหักปล่อยเอง
เออ
เนี่ย เนี่ยโอ้เท่าเลิกเท่าเลิกว่ะ
เลิกเลิกมันอยู่เลิก จะได้ปะ มาตึกสิ
เนี่ยเนี่ยขึ้นมาละขึ้นมาละขึ้นมาละ ขึ้นมาละ มันเมื่อยละมันเมื่อยละ อ้าว จูดีก็กอดอยู่เว้ย
โอ้
ขึ้นมาแล้วโอ้โห
ใหญ่อีหลีใหญ่อีหลี
โอ้โหใหญ่แท้
โอ้บักใหญ่
ใหญ่แท้
โอ้ ใหญ่แท้ โอ้คักคัก
เบิ่งเบิ่ง
โอ้ย
เบิ่งเทียบกันเบิ่งเทียบกันเบิ่ง
ใหญ่ที่สุดเลย โอ้ยสองตัวยังมาต่อตัวเดียวเลย
โอ้โห สองตัวนี่บ่ถอดตัวเดียว
โอ้คมใหญ่ สุดยอด
โอ้
อาหารสวยหมดแรง คมคักคมคัก
ได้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 
โอ้ย ใหญ่แท้ เอาอีก โอ้หุ่นอีกอีกแล้วหุ่นอีกอีกแล้วแข่งอีกแล้วนี่
มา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 กินอีกแล้วกินอีกแล้ว
กินอีกแล้ว โอ้ย กินอีกแล้ว น่าจะได้รุ่นนะ ตัวนี้นะโอ้โห นี่นี่นี่ โอ้ ตัวนี้ตัวนี้ง่ายๆเลย บ่ได้จกเลยอ๋อ
โอ
นี่
้
สุดยอดมันนี่นะผลงานตอนเช้านี่
ใส่กูใส่เด้
อาหารสวยอาหารสวย
ไปสู่
ตัวใหญ่นี่ใช่ปะ
โอ้
ไป จะได้เฮาจะเห็ดกินกันเนาะ ทานผสมเนาะพูด มาเด้อทานผสมอันนี้แม่นการตัดไม้ตัดไม้สร้างไป เห็ด เห็ดหม้อเห็ดถ้วยเนาะ <laughs> เพราะว่าอยู่ในป่ามันบ่มีหม้อมีถ้วยเฮาก็เลยมาใส่ไม้สร้างนี่ไปเห็ด เอ่อหม้อแกงเนาะแล้วก็ถ้วยแล้วก็บ่วงอีกเพราะว่าเฮาบ่ได้เอาบ่วงเอาถ้วยมาบ่ได้เกี่ยมมาแต่เฮือนหั่นนะ อันนี้แม่น ตัดบังไม้สร้างสิมา ต้มปลาเอียนเนาะเห็ด เห็ดตั้งหม้อเพราะว่าเฮาลืมหม้อไว้อยู่เฮือน เห็ดแบบ แบบธรรมศาสตร์เนาะแบบ อ่าชีวิตการเป็นอยู่ของชาวลาวแตะกี้ก็นั่นนี่แหละเฮ็ดนั่นนี่ แตะกี้จะบ่มีถ้วยบ่มีบ่วง ว่าอยู่ป่าอยู่ภูเนาะ เดี๋ยวนี้เฮาก็อยู่ป่าอยู่ภูเริ่ม ลืมเครื่องมือมาเฮาก็เลยมาเฮ็ดแบบนี้ ตัดบางไม้สร้างนี่แล้วก็ ทำงามลูกดีงามก็ได้ หรือว่าบ่ริ ก็ได้ แล้วแต่บุคคลเนาะผู้ใด
มักงามมัก
มักงามมักเจอก็แล้วแต่แต่สำหรับข้อยต้องทักให้มันงามซะหน่อยหรือว่า บ่อยากเอามันทางนี้ก็ตัดบ่นี้
เห็นเป็นบางเลย
เห็นบังเลยเพราะว่าข้อยบ่ได้เอามีดมาเนาะคันเอามีดมาข้อยจะเฮ็ด ข้างคอ นี่มันจะมีน้ำอยู่ในนี้แต่ว่าอยากกินน้ำไปป่าไปดงแต่ว่าถ้าเบิ่งใหม่ที่ว่ามันบ่งามมันขดมันจะมีน้ำอยู่ในนี้ ดื่มกินก็ได้เนาะน้ำไม่สร้างแซ่บ อันนี้จะแม่นเห็ดบ่วงเห็ดบ่วงแบบ สมัยก่อนเพราะว่าสมัยก่อนมันจะบ่มีบ่วง อ่าเขาตัดไม้นี่แล้วก็มาปาดนี่ออกแล้วก็มาเห็ด เป็นบ่วงตักกินเนาะ ตัดแบบนี้เดี๋ยวมันจะเป็นบ่วง สดอยู่ในปลายในดงนี้อย่าลืมเห็ดแบบนี้เด้อ เรียบร้อย นี่หนึ่งจาน อุ้ยคักๆอันนี้วิธีใช้เอียนเดี๋ยวนี้สบายสบายเลย พี่น้องเอ้ย นี่ เห็นแล้วนี่ นี่ ผู้ใดมักใส่กะเอาใส่มันกินแต่สำหรับใครบ่มักใครก็เอาทิ้ง แล้วเอาใส่เอียนนี่ไปเห็ด ใส่เบ็ดเอียนก็ได้เด้อ ทุกคน ใส่เป็นโตเลย นี่
ปรุงเลย
นี่ปรุงเลย
อ่ะ
จองซ้อนดู เออ
ข้างล่างข้างล่าง
เอามัน
อ่ะ
อันนี้คือปรุงของมัน
ถ้าล้างก็ได้นี่นะสะอาดอยู่ละ โอ้หมักผิดหมักเผ็ดหมักเผ็ด
เผ็ด
มาเสียมาเสีย
เกลือเกลือ
เกลือใส่นิดนึง
เป็นนัว
เป็นนัวใส่
หมักเผ็ด
ใส่อีกใส่อีก ใส่ชาวนานกินเผ็ดล่าเลยครับ ตำบาท
มาเด้อพี่น้องเด้อ ไอ้ต้มเอียนฮ้อนๆ ต้นสวยต้ม ต้มส้มเอียน มาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย
แอปเขาดู
ตัวเอียนไปใส่ ฮ้อนฮ้อน
โอ้ทานไฟ
อ้า
จังไหนจังไหน
อ้าคักคัก อู้
โอ้คักคักคัก
โอ้ยยังในนี่
มามา
ป้าเลยไป อืม มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อกินต้มเอียนฮ้อนๆไปเฮ็ดเวียกมาฮ้อนๆเฮ็ดเวียกมาเมื่อยๆก็กินต้มส้ม
อ่ะย่างกะ คัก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 มามา
ต้มส้มเอียนฮ้อนๆนี่แซ่บๆนี่ อ้ายคักๆๆฮ้อนอีหลีเว้ย
อุ้ยคัก
อืม
เอาตัวนี้
อืม
อืม ปิดปลาอ่ะ
อืม
ใส่เลยจวดเลย อืม เบิ่งไงปิ้ง
อืม
ปิ้งมักเพชร จีมักเพชร
อืม
อืม
คักสมดีเนาะ อืม
สุดยอด น้ำนะ เนื้อเน้นๆ โอ้ยบ่วงกะ จะนี่แล้วแหละ
อืมไอ้บ่วงไอ้บ่วงนี่ลูก
นะ ปลาดู อืม
อืมมันเอ็นตัวใหญ่
ก็มักเพชร บรรยากาศ
เขา เขาก็บรรยากาศเลย อืม แซ่บแซ่บครับ
อืมกินน้ำ เน้นๆ
อืม
ปลา
เอียนกินเป็นโตเลยเอียนสุดยอดคำแซ่บ
อืมงามคักใช่ว่านำ ยอดสุดยอด
อืม
น้ำจิ้มก็ไม่จะเกลือเป็นงัว <laughs> ขักไก่
อืม สุดยอด ใหญ่อยู่หน้าเด้อ สวนสลีเฮานี่แหละ อืม
ต้มบักใหญ่ เนี่ย
ความแซ่บ ว้า
ปรุงพอดีเลยเนาะ
อืม บัดเดียว
เซฟ เซฟนี่ครับสุดยอดมือแม่นแท้แม่นปะ
นี่ มาเด้อท่านผู้ชมเด้อ กันยากละบ้าเด้ออยู่อยู่หน้าลองไปทอดเท่านี้แหละ อืม
โอ้ฝาลมมาเย็นคักแถว
กระดูกไปเรือกินหมด
เย็นจ่อยๆเลย
หาจ้ะ
เป็นโตเป็นโต ว้า อืม
อืม อืม โอเคครับ
อืม
ครับ ใช่ป่ะ
เนี่ย
อืม
หืม <laughs> ไอ้ซิ่งอะไรเนี่ย ซิงกันหยอด
แซ่บเนาะ
อืม
แกงเอียนใส่ส้มป้อนมันแม่นแต่แท้เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยมักคัก แกงส้มป้อนใส่เอียน ความคัก คือเอิ้นว่าต้มส้มแซ่บแซ่บ ต้มส้มบ้านหน้าของพวกเราเนี่ย อืม
อืม สุดใจสุดใจ
อืม
โอ้ ฟ้าฝนฟ้าอากาศก็
อืมมันก็มาสิตก
หน้าก็ยังบ่ทันได้จูด จูดคันนา ยาก็ยังบ่ทันได้ตัด <laughs> มาให้มันหน้ากับประมาณนี้ละ กินอิ่มหน่อยนึง
ไม่มาน่ากะนี่แหละ อืม ปลาฮอน ปลานี่ก็ได้ซื้อมาเองเด้อ คิดว่าจะบ่ได้เอียนก็เลยซื้อปลามาโปะ อืมถึงนมเลยปลา
ตายอ่ะ
หืม
นั่นนี่
อืม
ชื่ออะไรคนนี้
ปลานิล ภาษากะมุเขาเอิ้นว่า กะนิน
จำเน่น
อืมเพื่อสะดำทึกอ่ะ
อืม สารเท่งดู
ภาษาละแท่งแล้วนี่นะ
ภาษากะมุเอิ้นกะนินภาษาละเทงเด้อเอิ้นกะนินคือกัน
อืม
ภาษาอังกฤษบัดนี้
บ่โหเด้อ
ฟิตนิน อืม เอียนดูภาษากะมุ
อืม ภาษากะมุว่าเพลกเอียน
โอ้
แต่ว่าเอียนภาษาละเทิงคือเอิ้นว่าไก่ตัวไก่นี่นะอันนี้มักไข่มันอืมแซ่บแซ่บ
เนาะ
อืม
อืม สุดยอด
อย่า อืม เอา อืม ไปพิจิตรนะ อ๋อมื้อนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละ อ่า ไปกันได้ปะ
ได้จะจำเลย
<laughs> มื้อนี้ก็ได้ทำนี่แหละ ฝนก็ตกเด้อฝนฟ้าอากาศเท่านี้นะ
ฝนฟ้าอากาศก็สิตกละฝนกำลังสิมาละ
มื้อนี้ก็มีเท่านี้แหละ
อ่ะขอบใจหลายๆ
อ่าขอบใจละบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ
<laughs>